สวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีค่ะคุณอัน วันนี้มาทำงานแต่เช้าเลยนะคะ
อ๋อ พอดีว่าฉันมีงานที่ต้องเตรียมนะคะก็เลยมาเช้า อ่ะนี่ค่ะหัวหน้า มันฝรั่งทอดค่ะร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะร้านเฮียกิจค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับคุณออน งานที่สั่งเมื่อวานผมส่งไปที่อีเมลแล้วนะครับ
อ๋อ ฉันยังไม่ได้เช็คเลยค่ะ เดี๋ยวฉันดูให้นะคะ
ได้ครับ มีอะไรที่ต้องแก้ไขก็บอกได้นะครับ
ค่ะ
คุณออนครับ ท่านประธานเรียกพบครับ
ได้ค่ะ
อัน คุณออนเขาเป็นอะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ดูๆแล้วเขาดูเคร่งเครียดนะ
คุณออนครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ตาลอัน ฉันมีเรื่องจะบอก บริษัทเชิญฉันออกสิ้นเดือนนี้แล้วนะ
เชิญออก คุณออนโดนเชิญออกเรื่องอะไรเหรอคะ
ก็ผู้จัดการเขาบอกว่าฉันทำงานไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินนะสิ
อ่า งั้นแบบนี้แผนกเราก็ต้องหาหัวหน้าคนใหม่สิครับ
ใช่ ก็พวกเธอสองคนนั่นแหละ ผู้จัดการบอกว่าจะพิจารณาดูอีกที เขาก็เลยลดตำแหน่งฉันให้เป็นพนักงานธรรมดาไปก่อนจนกว่าจะถึงสิ้นเดือน
จริงเหรอคะคุณออน เสียใจด้วยนะคะ ฉันนี่แหละที่เหมาะสมจะเป็นหัวหน้าคนใหม่แทนแก หยีออน
นี่ก็เก้าโมงครึ่งแล้ว ทำไมอันกับตาลยังไม่มาทำงานอีก
ตัวน้องเป็นสาวรุ่นราวอะอะ หุ่นห่างก็เหมาะสาวมาเกาะมาตอบ
คุณอันคะ ทำไมวันนี้คุณถึงมาทำงานสายล่ะคะ
ฉันก็มีธุระที่ต้องไปทำบ้างสิ นี่มันเรื่องส่วนตัวนะ หัดมีมารยาทหน่อย
ฮะ ปกติฉันก็ถามคุณแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ ทำไมวันนี้คุณถึงพูดจาแบบนี้กับฉันล่ะ
ก็เมื่อก่อนเนี่ยแกเป็นหัวหน้าฉันไง แต่ตอนนี้แกไม่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นห้ามยุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่น รู้ไว้ซะด้วย
ค่ะ คุณตาลคะ เดี๋ยวคุณช่วยเคลียร์เอกสารนี่ ให้ผู้จัดการหน่อยค่ะ
อะไรครับ งานแบบนี้คุณทำเองก็ได้นี่ครับ เอามาให้ผมทำไม
ก็นี่มันหน้าที่ของคุณไงคะ
นี่ คุณลืมอะไรหรือเปล่าครับ ตอนนี้เราเป็นพนักงานเหมือนกันแล้วนะครับ แล้วไอ้งานพวกเนี้ย แบ่งๆกันทำเถอะครับ อย่าเอาเปรียบกันเลย
เอาเปรียบอะไรเหรอ ก็เมื่อก่อนคุณก็เป็นคนทำ ฉันก็มีหน้าที่ของฉันที่ต้องรับผิดชอบ
อัน แกบอกให้เขาเข้าใจหน่อยสิ
ยายออน ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าตอนเนี้ย แกไม่ได้เป็นหัวหน้าของพวกเราแล้ว แกอยู่ในระดับเดียวกับพวกเราแล้ว หัดปรับตัวซะบ้าง อย่าคิดว่าตัวเองยังเป็นหัวหน้าเหมือนเมื่อก่อนสิ
<laughs> สิ้นเดือนก็จะออกแล้ว หัดทำเองซะบ้างนะ ผมก็ไม่มีเวลาไปทำให้หรอก
ใช่ ฉันก็ไม่มีเวลาว่างเหมือนกัน เพราะว่าฉันต้องทำงานส่งผู้จัดการ และอีกไม่นานผู้จัดการก็จะเลือกหัวหน้าคนใหม่
จริงด้วย เพราะฉะนั้นไอ้งานง่ายๆแบบเนี้ยคุณเอากลับไปทำเองเถอะ อ๋อ แล้วก็คุณไม่ต้องเอามาให้พวกเราทำอีกนะ เข้าใจหน้าที่ตรงนี้ด้วย
ก็ได้ เดี๋ยวฉันเอาไปทำเอง
สงสัยจะปรับตัวไม่ทันน่ะ ปกติเอาแต่นั่งสั่งอะเนาะ
ใช่ จริงด้วย
ที่ฉันเรียกทุกคนเข้ามาในวันนี้ เพราะฉันมีเรื่องสำคัญจะแจ้งทุกคนทราบ
เรื่องสำคัญที่ว่าใช่เรื่องที่จะแต่งตั้งหัวหน้าแผนกคนใหม่ใช่ไหมคะผู้จัดการ
เรื่องนั้นมันก็ใช่ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
เรื่องสำคัญที่ว่าคืออะไรเหรอครับ
ก็เรื่องการจัดการงานฉลองของคุณออนไง ฉันจะเลี้ยงส่งคุณออนวันศุกร์นี้
มันอะไรกันคะผู้จัดการ โดนบริษัทไล่ออกขนาดนี้เรายังจะต้องจัดงานเลี้ยงส่งอีกเหรอคะ
ผมว่าบริษัทเราจะใจดีเกินไปแล้วนะครับ เอางบตรงนั้นไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมครับ
ฉันว่าพวกคุณสองคนเข้าใจอะไรผิดไปนะคะ
เข้าใจผิดอะไร
คุณออนเขาได้เลื่อนตำแหน่งไปทำงานที่สำนักงานใหญ่ ไม่ได้โดนไล่ออกนะคะ
สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีค่ะคุณออน
เอ่อ ผู้จัดการเรียกดิฉันมามีเรื่องสำคัญอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันยินดีด้วยนะคะคุณออน คุณได้เลื่อนตำแหน่งแล้วก็ได้ไปทำงานที่สำนักงานใหญ่ค่ะ
จริงเหรอคะผู้จัดการ
จริงสิ เนี่ยสำนักงานใหญ่เขาส่งหนังสือมาเรียบร้อยละ
ดีใจจังเลย ในที่สุดฉันก็จะได้ไปทำงานที่สำนักงานใหญ่สักที
เออคุณออน เดี๋ยวคุณช่วยเลือกพนักงานใหม่ขึ้นมาแทนตำแหน่งคุณด้วยนะ
ฮะ ให้ดิฉันเลือกเองเหรอคะ แต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของผู้จัดการไม่ใช่เหรอคะ
คุณน่ะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับพนักงานมากที่สุด คุณเลือกมาเลยจะดีกว่าค่ะ
เอ่อ ดิฉันคงตัดสินใจไม่ถูกหรอกค่ะ เพราะว่าพนักงานทุกคนทั้งขยันมีน้ำใจ แล้วก็นิสัยดีไปหมดเลยค่ะ
แต่ยังไงคุณก็ต้องเลือกให้ฉันนะ
ได้ค่ะ ถ้างั้นดิฉันขอเวลาสามวันได้ไหมคะ ผู้จัดการ
ได้สิ
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
คุณออนคะ คือดิฉันไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกคุณออนเลยนะคะ
คุณออนครับ ผมขอโทษนะครับ พอดีผมมีปัญหากับที่บ้านเลยอารมณ์เสียใส่คุณออนนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ ฉันรู้หมดแล้ว ฉันรู้นิสัยที่แท้จริงของพวกคุณสองคนว่ามันเป็นยังไง ถ้าเกิดจะแต่งตั้งตำแหน่งหัวหน้าคนใหม่เนี่ย ดิฉันขอแนะนำว่าเปิดรับสมัครดีกว่าค่ะ เพราะว่าพวกเขาสองคนไม่เหมาะสมกับตำแหน่งหัวหน้าเลยค่ะ
ไม่ได้นะคะผู้จัดการ เราสองคนก็ทำงานที่นี่มานานแล้ว และถ้าเกิดว่าจะแต่งตั้งหัวหน้าคนใหม่เนี่ยเราก็ต้องเลือกคนในวงในสิคะ แล้วจะมาเปิดรับสมัครแบบนี้ได้ยังไงคะ
ก็ถ้าเกิดว่าคนในวงในไม่เอาไหน ก็เปิดรับสมัครคนใหม่เข้ามาดีกว่าค่ะ
เอาแบบนั้นก็ได้ค่ะ
คนเราเนี่ยพอมีอำนาจขึ้นมาหน่อย ก็มักจะแสดงกิริยาและนิสัยที่แท้จริงออกมา ฉันจะรายงานเรื่องของพวกคุณที่พวกคุณทำงานผิดพลาดให้ผู้จัดการฟังทั้งหมด
จริงเหรอคะคุณออน
ใช่ค่ะผู้จัดการ อย่าหวังว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งเลย พวกเขาสองคนเนี่ยสมควรที่จะได้ลดเงินเดือนด้วยซ้ำ
ลดเงินเดือน ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ เออ พวกเราขอโทษค่ะผู้จัดการอย่าลดเงินเดือนพวกเราเลยนะคะ
อย่าลดเงินเดือนเลยนะครับ เอ่อ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ฉันก็ประเมินตามความจริง เพราะว่าพวกคุณสองคนเนี่ย เอาเวลาไปคิดว่าตัวเองจะได้เลื่อนตำแหน่ง จนลืมงานที่ต้องรับผิดชอบ ทำให้งานผิดพลาด ฉันเก็บรายละเอียดตรงนี้ไว้หมดแล้ว
เออ คุณออนคะ
ไม่ต้องเรียกฉันว่าคุณออน คุณก็เรียกฉันแบบเดิม แบบที่คุณเคยเรียกนั่นแหละ แบบที่จิกหัวใช้คนอื่นอ่ะ คุณถนัดไม่ใช่หรอ
เอ่อ คุณออนครับ
ไม่ต้องพูด เสียแรงที่ฉันมองว่าพวกคุณทำงานดี คนเราก็แบบนี้แหละเนาะ พออยู่ในระดับเดียวกันหรืออยู่เหนือกว่า ก็มักจะแสดงนิสัยที่แท้จริงออกมา
ถ้าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริง ฉันจะลดเงินเดือนพวกคุณสองคน
ไม่นะคะผู้จัดการคะอย่าลดเงินเดือนเลยนะคะแค่นี้ก็จะไม่พอใช้อยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับ ผมขอเท่าเดิมเถอะครับ แค่นี้ผมก็จะไม่พอใช้แล้วครับ
หรือว่าจะให้ฉันไล่ออก
เออ ก็ได้ค่ะ เพราะเรายอมรับผิดแล้วค่ะผู้จัดการ